ยอดเลย โอ้โล่งอกไปที
ขอต้อนรับการกลับมา
ยินดีที่ได้กลับมา
นี่อยู่ไหน
อืม
พาเรากลับบ้านเถอะไหม มุ่งหน้ากลับบ้าน ผมจำที่เคนเนดีพูดไปตอนแรกว่า อวกาศในหลายแง่มันคือกุญแจของอนาคตบนโลกวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีอเมริกา แต่นักบินอวกาศรัสเซียเป็นคนที่บอกว่าโลกคือหลุมแห่งมนุษยชาติ แต่มวลมนุษย์จะไม่อยู่ในหลุมนี้ตลอดไป และนักดาราศาสตร์อังกฤษได้ทำนายไว้ว่าเมื่อมนุษย์สามารถมองเห็นโลกได้ทั้งใบ มันจะเปลี่ยนแนวความคิดของเราเกี่ยวกับตัวเราเอง ตลอดหลายปีที่เราพยายามมาเหยียบดวงจันทร์ บางทีในที่สุดสิ่งที่เราพบก็คือ โลกนั่นเอง